บุกมาหลังเวที เพราะว่าเราขอเวลาพิเศษให้กับ Horwang Sister Plus เลย
เออ
ถ้าชุดแต่งงานนี่คือบินไปลองสี่รอบค่ะ
อุ้ย
อืม
บินไปแล้วบินกลับแล้วก็สี่รอบเหรอ
อ๋อ อืมอืม
ค่ะ ชีวิตหลัง
สรุปชีวิต
ชีวิต
แต่งงาน
หลัง
หลัง
เป็นยังไง
แต่งงานเป็นยังไงบ้าง
แต่งงานเป็นไง อ่ะเอ้า
อ้าวแม่
เราจะอ่ะเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
มันจะโหเอ้ยมันยังไงล่ะวันนี้แบบใหม่แบบสับเอ้ย
วันนี้ ใช่ค่ะวันนี้หอวัง Sister Plus นะคะ พามาออกงานค่ะ ดูชุดพวกเราค่ะ
ใช่ค่ะ
ดูชุดสิคะ นี่ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เหมือนกันแต่ไม่เหมือนกัน
เออแต่จะบอกว่าวันนี้แขกรับเชิญของเราพิเศษมาก
เออ
นอกจากเราสองคนเนี่ยจะต้องไปอีเวนต์ต่อแล้วเนี่ย
อ่าฮะ
เราอะบุกมาหลังเวที เพราะว่าเราขอเวลาพิเศษให้กับ Horwang Sister Plus เลย
เออเพราะว่าเราได้เจอใคร
อุ๊ยเดี๋ยวต้องค่อยบอก เดี๋ยวเจอพร้อมกันสิแต่ว่าเราอะจะแอบบุกเข้าไปในห้องแต่งตัวเขาเลย
เอ้า
ไปพร้อมยัง
พร้อมเสมอไปค่ะไปค่ะ
นี่เราจะไปเจอเขาแล้วนะ
ไปแม่
ไปบุกห้องแต่งตัวเขาเลย
ใช่ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้อ่า
เขาพร้อมหรือยังอะ
พร้อมเสมอเชื่อสิ
เมื่อกี้แบบโทรไปบอกแล้ว
ไปไปให้ให้
Happy birthday Happy New Year and
Happy New Year
Happy to pack
everything
too.
Happy to pack
เออ ไม่ได้เจอกันนานมากเลยอ่ะ
เออ เธอฟังนะ นี่ค่ะ แขกรับเชิญของเราเขาเปิดตัวตรงนี้เลย
เอานี่เริ่มเลยเหรอ
เริ่มเลย นี่ อันนี้เป็นรายการ YouTube แบบสบายๆค่ะ เชิญคิมเลือกที่นั่งได้เลยค่ะ
โอเคค่ะ
แต่ต้องเป็นตรงกลางนะ เลือก
อันนั้นไม่ได้เลือก
นั่งเลยอ๋ออันนั้นไม่ได้เลือกเหรอ
อันนั้นคือต้องนั่งตรงนี้
เธอเห็นไหมฉันบอกเธอแล้วว่าวันนี้เทป
โอเคค่ะ
Horwang Sister Plus มันไม่ธรรมดา นอกจากจะพาออกมานอกสถานที่แล้ว
เดี๋ยวนะ มัน
เฮ้ยตายละพลอยทำอะไรอ่ะ
มันดูกรีกรายก็พยายามช่วย
เอามันจะเป็นแบบแต่
เดี๋ยวนะ
อ๋อโอเคค่ะ
เขา
นี่แขกรับเชิญเราพิเศษมากค่ะ เพราะว่าชีวิตออกรายการไหนอยู่แล้วเอ
เออ
ไอ้ออ
อ ให้มันรู้
ออกอยู
เออ
่
นานๆทีออกเอางี้เออเออเออ
นานๆทีออก
นานๆที
เออให้
เออ
ออกค่ะ
โอกาส
แต่เรียกได้เสมอนะคะ
เฮ้ย
เอ้ยคิมถามก่อนดีกว่าว่าคิมสบายดีไหมช่วงนี้
อุ้ย
สบายดีค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
อืม
ดีดีมากเลยค่ะ ดีมาก
อืม
healthy and happy
มีความสุขมาก
แต่ว่าเรื่อง healthy คือเขา healthy มาตลอดอยู่แล้วนะ
เขา healthy นะเออ
แบบ always keep up with the exercise กับแบบ
อืม
ใช่
ดูแลตัวเองคือมีอยู่แล้วเห็นอยู่แล้ว
ก็พยายามค่ะเพราะว่า
อืม
input เยอะก็ต้อง output หน่อย
ใช่ ไม่แต่ว่าสองปีหลังอ่ะก็ก็ตามคิมเหมือนกันใช่ไหมก็เห็นว่าคือเริ่มออกกำลังกายเยอะขึ้น
กินเยอะ
ออกมาเรื่อยๆนะพอเห็นอืมอืม
คือ ออกมาเรื่อยๆค่ะ แต่ว่าจะมีกิจกรรมใหม่ก็คือตีเทนนิส ก็เลยจะเห็นภาพแบบ
อุ้ยนี่เขาอยากไปมาก
อุ๊ยตีไหม
อยากตีมากอยากตีมากแต่กลัวลูกโดนแล้วแบบมันเอียง
ไปไปด้วยกัน
ท้อง
ซ้ายเอียงขวาไม่ค่อยได้ก็เลยแบบเออแบบพอลูกมันมาซ้ายชอบไปขวาอะไรอย่างเงี้ยคือแบบซ้ายขวาเราไม่ค่อยเลิศอะก็เลยแบบ
คืออะไรวะเอียงซ้ายเอียงขวาไม่ได้มันไม่
แต่ถ้าเคยแบบตีแบดอะไรอย่างเงี้ยมันก็คล้ายๆกันนะแต่แต่ยากกว่านิดนึง
อืม คล้ายๆกันใช่ปะคะ ปิงปองเป็นไปได้ไหมคะปิงปองเก่งอยู่
เออใช่ใช่เหมือนปิงปองอยู่
ปิงปองอ่ะปิงปองต้องไวมากนะ
ปิงปองเก่ง อ่าเรื่องไวๆบอกเลยเก่งมากแต่ว่าเทนนิสมันลูกมันพอมันมาแล้วมัน
เก่งอ่ะตีเทนนิสอะกลับมาเรื่องของคิมดีกว่าเดี๋ยวค่อยเมาเดี๋ยวค่อยเมาเพราะว่าไม่ได้เจอกันสักพักหนึ่งไม่ได้นั่งเมานอกจากออกกำลังกายแล้วเนี่ยทุกวันนี้ชีวิตคือสบายๆทำอะไรบ้าง
ซ้ายหรือขวาวะ เดี๋ยวค่อยเมาเดี๋ยวค่อยเมา เออเออเออ
วันสบายๆก็ก็ตื่นเช้าอยู่ดีค่ะ
แต่มีคนเมาบอกว่าตื่นเช้าแต่ว่าแบบเหมือนต้องแบบมีเวลาอยู่กับตัวเองนานงี้ป่ะ
ตื่นเช้า ใช่ก็อยากมี slow morning เป็นของตัวเองอะค่ะ
อ่า
อืม
จิบกาแฟตอนเช้า
มีคนบอกว่านานอันเนี้ย
ใช่กี่ถ้วย
ถ้วยเดียวแต่นานใช้เวลา
แต่แบบอ่านหนังสือ
เอาอุ๊ย
เล่นโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้
เล่นโทรศั
slow life
ย
พท์ slow
มาก
slow life ถ้าว่าง
เออ
เออ
นะคะ คือมันเป็นช่วงที่เราแบบได้พักผ่อนด้วย เพราะว่าเราเราไม่รับละครใช่ไหมคะ
เอา
อืม
ช่วงที่เรา plan งานแต่ง
พี่เข้าใจทั้งหมด ต่อ
<laughs> แล้วก็แล้วก็เลยมีเวลาให้ตัวเองอะมีเวลาได้ใส่ใจตัวเองได้ดูแลตัวเองมากขึ้น
พี่คริส เออ
อืม
ด้วยค่ะ มันก็เลยแบบเหมือนมันเป็น
อืม
perfect moment อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ดี
อืม
ดีแต่ว่าบ้านเขาอะคือเขาจะ
อ่ะ
slow morning ยังไงอะพี่เชื่อว่าเขามี golden retriever หนึ่งตัว
ไม่น่า slow นะ
มันคิดว่ามันตัวเล็กอะแต่จริงๆมันตัวใหญ่ขนาดนี้แล้ว
น้องแฮร์รี่ ใหญ่มาก
น้องอายุเท่าไหร่ล่ะคะ
เออเดือนหน้าขวบหนึ่งแล้วค่ะกำลังจะขวบหนึ่ง
แต่แต่ขวบหนึ่งคือแบบเขาแบบ golden เขาใหญ่กว่าดัสตี้เยอะพออะใหญ่มาก
ใหญ่มากจะสี่สิบโลแล้ว
เออวันนั้นพี่ก็เจอูแวบหนึ่งอะ
ห
อืมแล้วมันก็แบบมาแบบป้องอย่างเงี้ยผลักกระเด็นเลยใช่
ใช่ กระเด็นเลย
เพราะว่านึกออกนะโกลเด้นหรือหมาตัวใหญ่ชอบคิดว่าตัวเองตัวเล็กซึ่งของพลอยอะหมาที่บ้านคือตัวเล็กชอบคิดว่าตัวเอง
อืม
ตัวเองตัวใหญ่
ตัวใหญ่
เออใช่มัน
อืม
เออ
จะเป็นอย่าง
เออเป็นอย่าง
มันเป็นแบบ
นั้น
นั้นเออตลกดี
นี้ ทำไมถึงตั้งชื่อว่าแฮร์รี่อะคิม
คือพี่หมากอะชอบฟังเพลงของ Harry Styles
อ่านี่ไง
ว้ายมาจากแฮร์รี่
อ่
นี่ไง
สไตล์
า
แฮร์รี่สัก
ใช่
เชื่อป่ะเมื่อกี้พลอยกับพี่คริสนั่งเถียงกันนิดนึงว่ามาจากแฮร์รี่สไตล์หรือว่ามาจากแฮร์รี่พอตเตอร์
แฮร์รี่พอตเตอร์ เนี่ยชีวิตชีวิตพี่คริสกับพี่พลอยคือช็อตกันทั้งวัน
อืม
หมาทุกตัวที่บ้านเนี่ยจะเริ่มด้วยตัว H
เหรอมีมีชื่ออะไรบ้างอ่ะมีแฮร์รี่
ก็เลยแบบ มีแฮมเมอร์ตอนนี้เหลืออยู่นะก็คือแฮมเมอร์อายุสิบเอ็ดแล้ว
เออ แฮมเมอร์เป็น golden เหมือนกัน
ไม่เป็นเอ่อปอมค่ะ
อ๋อเป็นปอมแล้วปอมคิดว่าตัวเองตัวใหญ่ไหม
ใช่ มาก
ใช่ไหมใหญ่ใหญ่ใหญ่กว่าใหญ่แฮร์รี่เนาะแฮมเมอร์ต้องคิดว่าตัวเองใหญ่กว่า
ใช่ ดุน้องตลอดเวลา
ดูน้องด้วย
ไม่แล้ว
ฟันมีอยู่สี่ซี่
อุ๊ย
แล้วเนี่ยฟันจะหมดปาก
มี คิมเมียนี่ไหมอ่ะมีภาพตอนที่ยายแฮมเมอร์เขาแบบดุแฮร์รี่แล้วแฮร์รี่จ่องอ่ะ
มีใช่มีเยอะมาก
ขอขอขอวิดีโอหน่อยได้ไหมอยาก insert เพราะหลายๆคนคงอยากเห็นนะ
ได้ ได้เลยค่ะได้ได้มีเยอะมาก
เออขอบคุณมาก
แต่นึกออกนะคือแบบ
นึกออก
น้องแฮร์รี่ต้องแบบ ขาขึ้นอย่างเงี้ยแล้วก็คือ
เออ
ใช
น้องปอมก็คือต้อ่งแบบดุมากๆอ่ะเออ
เออ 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 คิมเบอร์รี่มีพี่น้องมา
มีค่ะ
มีมีพี่หรือน้องคะ
มีพี่สามคนนะคะ
พี่สามคนเลย
ใช่ค่ะแล้วคิมก็เป็นคนที่สี่แล้วก็มีน้องชายอีกสองคน เป็น
อ่าน้องชาย
Your family has five kids?
six ค่ะ
Six kids?
อืม
โอ้ว้าว สุดยอดไป
Big
อืม
เลยอ่ะ
Family
เยอะไปหมดเลยอ่ะ
Big Family น่ารักมาก
เคยเห็นแต่เคยเห็นแต่แบบน้องอะไรอย่างนี้น้องใช่
แต่ทุกคนอยู่เมืองไทยไหมคะคิม
ไม่ค่ะตอนนี้จะเหลือพี่ชายสองคนอยู่เมืองไทยน้องชายสองคนเนี่ยคืออยู่นอร์เวย์แล้วก็พี่สาวเนี่ยย้ายไปอยู่
อ่า อ่า
แอล เอ อยู่ไทย
แสดงว่าหกคนเนี่ยมีผู้หญิงแค่สองคนผู้ชายสี่
Yes
โ
ใช่ค่ะ
ว้าวตายแล้
หยตอนเด็กๆนี่ยังไงเนี่
ว
เออไม่เคยนึก
ย
พี่ชายน้องชายห่วงสองสาวนี้มากๆแน่เลยอ่ะ
อันเนี้ย ก็ไม่นะ
หรือเป็น feel เล่นแรงเปล่าพี่คริส
ตี
สุดๆแน่เลยอ่ะ
ตีเหรอ
ตีหนักเลย <laughs> ตีทุกวันนี้ยังตีกันอยู่เลย
แล้ว ไม่แล้วหก ไม่แต่หกคนนะมันต้องแยกขั้วกันสุดๆเลยดิ
ช่วงนี้เราไม่ชอบคนนี้เราก็จะเมาคนนี้ให้คนอื่นฟังอะไรอย่างเงี้ย
มันมีเช อ๋อมันแบบมันอ๋อโอเค
มันจะชอบเป็นกันเป็นช่วงๆอ่ะ
เออเออ คือมันจะเป็นเป็นพรรคเป็นพวก
ใช่
ตามแบบว่าสถานการณ์
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วแล้วสนิทกันทุกคนเลยไหมคะ
จริงๆที่โตมาด้วยกันแล้วอยู่ด้วยกันแบบตลอดเลยก็คือจะมีสี่คน
ค่ะ อืม
ก็คือทอมแดนเจนคิมแล้วก็น้องชายอีกสองคนเนี่ยคือเขาอยู่ต่างประเทศตั้งแต่เด็ก
อืมเขาก็ อ๋อเขาก็จะสนิทกันสอง
อืม
ใช่
อืม
ใช่ค่ะเราก็เลยจะแบบโตมาด้วยกัน
คน ค่ะ
อายุนี่ก็คือแบบเหมือนไล่เลี่ยกันไม่ได้ห่างมากอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมแต่น้องอีกสองคนคือห่างห่างออกไปนิดนึงเหรอคะ
ห่างเลยห่างแบบสิบปีเลยอะไร
อ๋อ
โอ
อย่างเงี้ยใช่แต่ก็จะแบบสนิทกับพี่สาวสุดเพราะว่าห่างแค่ปีเดียวแบบหัวปีท้ายปีอ่ะ
โอเค้ อ๋อโอเคเข้าใจ อ๋อแน่แน่นอนเขาเป็นผู้หญิงอีกแค่คนเดียวเนอะในหกคนอะเนอะเราก็สนิทกันเนาะ
ใช่ ค่ะเวลาไปต่างประเทศไปทำงานต่างประเทศชีก็จะไปด้วยเพราะชีแบบ
จะไปด้วยคนนี้แล้วที่จะเห็น
เป็นช่างทำผมด้วย
อุ้ย
ของเราอะไรอย่างเงี้ยเออนั่งทำผม
จริงเหรอจริงเหรอ
เออเออเลิศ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 
ได้
ดีมา
เลิศเลิศเลิศ
กดีมากเป็นแบบช่างผมที่แบบรู้ใจ
เออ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 
ผมแล้วก็มือสั่นอย่างเงี้ยตื่นเต้น
ใช่ เฮ้ยใช่เหรอ
กลัวทำน้องไม่สวยเหรอ
กลัวด่า
เดี๋ยวนะน้องเออเดี๋ยว
เดี๋ยวตีกัน
นึกออก
ตีกันพี่น้องมันก็จะตีกันอย่างเงี้ยเนอะพี่สาวเคยได้เจอหมากกับลูกๆบ้างไหมคะ
เออ
เขาเรียกตัวเองว่าป้าเจนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อใช่ไหมพี่คริส
นางรักมา
เหมือน
เหมือนฉันก็เรียก
ก
เหมือน
จริงเหรอ
กับลูกๆพอเวลาพี่คริสไปพลอยไม่อยู่พี่คริสก็จะเรียกตัวเองว่าป้า
ป้าค
ซึ่ง
เออ
ริส
แน่นอนแมวก็ไม่สนใจฉันอยู่แล้ว คือ they never come they never ever come anyway so
ก็คือเป็นเหมือนแบบ
คือแบบ
เชิดเนาะแมว
เชิด
ดู
อ่ะ
อยู่แล้ว
แมวมันจะแค่ดูแล้วก็เป็นแบบอ๋อโอเคป้า
อืม
อืม
มาโอเคอืม
อืม
อืมแค่นั้น
แค่นี้
introvert <laughs> อยู่
ใช่อีโดสุด
ก่อนที่จะแต่งงานเนี่ยคิมอยู่บ้านเดียวกับพี่น้องทั้งสี่คนเลยไหมคะ
อืม ก็คืออยู่กับพี่สาวค่ะ
อ่าค่ะ
ส่วนพี่ชายนี่ก็คือแต่งงานนานแล้วอะไรเงี้ยเขาก็จะแยกบ้านไป
อ๋ อ อุ้ยอย่างนี้พี่สาวคิดถึงไหมอะเราแต่งงานแยกออกมา
อืม คิดถึงมากกว่าเดิมอีกเพราะว่าตอนเนี้ยเขาชีย้ายไป แอล เอแล้ว
อ๋อใช่
ๆอ๋อ
อุ้ยดีนะ
ก็เลยแบบเศร้าเลย
เขาอยากลองอะไรใหม่ๆอยากลองไปเรียนอะไรเงี้ย
อืม
interior design อะไรเงี้ย
ค่ะ ว้า
ชีก็เลยแบบ
ว้าย
ว
ดีอ่ะ
โอ้ไปทางอะไรก็ไม่รู้ไปแล้วอ่ะด่าทุกวันเลยอ่ะ
ดีมาก อ๋อ อ๋อ
โอ้ยอย่าด่าสิ
แต่เพราะอะไร
<laughs> ด่าเลยว่ากลับมาเดี๋ยวนี้
อุ้ย interior อ๋อคิดถึงไง
อ๋อ
ใช่
คิดถึงพี่แต่ interior เท่อะเป็น interior เท่เดี๋ยวอยู่มาวันหนึ่งชีบอกอ๋อเนี่ยแบบทำ
เออเออเออ จริง
interior ให้กับแบบแบรดพิตต์เลยอย่างเงี้ยเราก็จะภูมิใจนะ
โห
แต่ตอนนี้ชีก็ทำให้กับบ้านแบบ football player พวกแบบ
ว้า
อ๋อว้าวเห็น
ว
athlete อะไรอย่างเงี้ย
ไหมล่ะ ไม่เป็นไรเขาเขาจะรวยมากเนาะเขาจะรวยสุดๆเลย้ค่ะ
โอ
เออ
ก็หวังว่าชีจะไปต่อ
ต่อตารางเมตรน้องคิดดูต่อตารางเมตรเนาะ
โอเคกลับมาเรื่องได้ยัง
กลับมาเรื่องเดิม
โอเค
แล้วสรุปชีวิต
โอเค
สรุปชีวิต
หลังแต่งงาน
ชีวิตหลัง
หลังแต่งงาน
เป็นยังไง
แต่งงานเป็นไง
เป็นยังไงบ้าง ชีวิตหลังแต่งงานเป็นไงบ้าง
ดี
เขาเป็นแฟนกัน
คะ
ดีมาก
นานพอแต่งงานแล้วมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมคะ
เออ
มันไม่ค่อยเปลี่ยนว่ะพี่คริสเออคือรู้สึกว่ามัน
อืมอืม
ความรู้สึกอะมันก็รักเหมือนเดิม
อืม
รักมากกว่าเดิมอีกด้วยแล้วก็แล้วก็รู้สึกว่ามันมันแค่มัน commit กันมากขึ้น
อืม
อืม
อย่างการตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยคือเราเหมือนมี
ก็ร่วมกันตัดสินใจมากขึ้นไปอีกเพิ่ม
ใช่มีบ้านที่เป็นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเราแหละอะไรแค่
อ่าอ่า
อืม
นั้น
ไม่แต่ว่าเรื่องหลังแต่งงานอะไม่มีปัญหาเพราะว่าเราก็เห็นเขาอยู่ในโซเชียลเนอะเขาก็แบบว่าอัปเดตตลอดแบบว่าทำกับข้าวลง
ใช่
TikTok อะไรใดๆอะไรเงี้ยดูมีความสุขมาก
ใช่ จริงๆจริงๆพลอยเคยเห็นรายการเขาที่แบบทำกับข้าว
เออ อ่า
เน้นตีกันนะ ซะส่วนใหญ่
ก็นั่นก็เป็นความสุขไงธรรมชาติธรรมชาติ
เออเน้นตีกันซะส่วนใหญ่
เพราะน้องหมากเขาก็จะเป็นแบบว่าชอบกวนไง
อืม คือเขาหิวตลอดเวลา แล้วเวลาเขาทำอาหารอ่ะเขาจะรอไม่ได้แต่อาหารมันต้องประณ
เออ
มันต้อง
เอี
ตมันต้อง
รอ
อ
รอมันถึงจะอร่อยใช่ไหม
เออมันก็ต้อง
เออ
อันนี้อ่ะผักยังไม่สุกเลยจะกินแล้วอะไร
ไม่แล้วถ้า
มัน
อย่างเงี้ย
เกิดว่าเราเสิร์ฟ
หิว
มันหิว
ให้เลย
<laughs> มันหิว
พอเราเสิร์ฟให้เลยปุ๊บบอกไม่อร่อยความผิดเราอีกมันไม่ได้
ใช่
ฉันชอบดูตอนเน้นตีกันที่สุดคือที่สุดคนนี้พูดอีกอย่าง
พลอยมัน พลอยมันเน้นมัน
ยืนตบมือเลยเอาแล้วเอาอีกเอาอีกชอบ
อืมอืม ก่อนหน้านี้จัดงานแต่งงานคือวือเหมือนกันใช่ไหมคะ
อืม
เรื่องหนึ่งที่วือคือเรื่องต้องบินไปเอาชุดแต่งงานที่ฝรั่งเศส
ถ้าชุดแต่งงานนี่คือบินไปลองสี่รอบค่ะ
อุ้ย
อืม
อ๋อ
บินไปแล้วบินกลับแล้วก็สี่รอบเหรอ
อืมอืม
ค่ะเพราะมันผอมลงเรื่อยๆ <laughs> ช่วงจะแต่งงาน
ใช่เพราะเราจะแต่งงานเราก็อยากจะแบบผอม
ใช่มันก็แบบลงเรื่อยๆเลยอ่ะเขาก็ต้องเก็บเก็บ
เออนึกออก
เก็บเก็บเก็บ
เก็บ
นึกออกนึกออก
อันนี้บอกบอกยี่ห้อได้นะคะ
ได้ Dior ค่ะ
เออ
อื
<laughs> ก็
ม
นี่คือ
รู้สึกแบบ grateful มากๆเลยค่ะ
โอ้ House of Dior ทำให้นะเธอแล้วบินไป่สี่รอบแล้วให้เราอุ้ยแบบเป็นความฝันของผู้หญิงเน่อะ
ใช ใช
พี่คริสมันไม่ได้ง่ายๆที่แบบคุณสามารถเดินเข้าไปแล้วไปแบบให้เขา
ค่ะ
มีเงินก็
ทำให้
ใช่มีเงินเขาไม่มี
มีเงินไม่พอไม่ได
มีเงินเขาไม่มีคิวให้ก็เป็นมีสิทธิ์ค่ะ
้ ใช่
ใช
เออเพราะฉะ
อันนี้คือสุด
่ค่ะ
นั้นนี่คือพิเศษมาก
ยอด
เราไปดูโชว์ด้วยค่ะมันก็เลยแบบเหมือนทุกอย่างมันลงตัวใช่
อืม พอดีเวลา
อืม
ค่ะ
อืม
กลับมาเรื่องการดูแลตัวเอง
ค่ะ
ทำยังไงให้แบบว่าผิวของเราหรือการดูแลของเราอะตั้งแต่วัยแบบยี่สิบกว่าไปสามสิบกว่ามันชิฟแล้วมันยังเป็นเหมือนเดิมอ่อนเยาว์เหมือนเด็กทารกเหมือนเดิม นึกออกว่า
<laughs> เด็กทารกเลยเหรอ
จริงอืม
นึกออกอันนี้เราก็อยากรู้ทิปส์ไงเพราะเราเป็นคนชอบเรื่องผิวมากๆเราก็อยากจะ
อืม
keep ให้มันอยู่ twenty forever อ่ะมันมันเออนึกออก
เหมือนกัน ค่ะ
ทุก
ว่า
เหมือนกัน
คนทุกคนอย่างคิมอ่ะเขาออกกำลังกายมาอย่างสม่ำเสมอใช่ไหมเอออาจจะเพิ่มมากขึ้นน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่จังหวะอะไรอย่างเงี้ยแต่เรื่องแบบผิวอ่ะ
ใช่ป่ะ อืม อืม การดูแลผิวพรรณอ่ะเออ
การดูแลผิวพรรณอ่ะมันเป็นเรื่องของต่อให้เรา healthy บางทีถ้าเราไม่ดูแลผิวมันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเหมือนกันไง
ใช่
ใช
อย่างเงี้ยข่อเคล็ดลับหน่อยแบ่งแบ่งพวกพี่หน่อย
เคล็ดลับ
<laughs> คือจริงๆคิมเป็นคนที่ไม่ชอบขั้นตอนเยอะ
เออ
อืม
อ๋อนึกออก
ชอบแบบใช้อะไรแล้วก็ต้องดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยก็อาจจะแบบ
อืม
เออใช้แค่แบบ moisturizer ตัวเดียวจบอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้มันก็อาจจะต้องแบบ
อืม
prep ผิวให้มากขึ้น
ค่ะ
อืม
ดูแลความชุ่มชื้นให้มากขึ้น
อืม
อืม
แล้วพอมันอายุมากขึ้นอ่ะพอเข้าเลขสามสิบมันรู้เลยว่าผิวเราแห้ง
หุยใช่เลยอ่ะใช
แห้งแบบ แห้งกว่าเมื่อ
น้อง
่
ก่อน
พี่พลอยพี่คริสอ่าอยู่ใน century ของเลขสามมาสักพักนึงแล้ว <laughs> ขอพี่คริสเลยเลขสามไปละค่ะ
ของเราเกือบสี่แล้ว เออ
อุ้ยแต่ก็ยังสวยมาก
เออ โอ
เอ้อ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
จริง
คือมันของของแก๊งเราคือจะไปเอสี่แล้วแต่ว่า
หน้าเด็กมาก
อืม
สามเนี่ยทำยังไงเผื่อบางคนที่แบบว่ากำลังอยู่ในช่วงวัยเดียวกันกับคิมอย่างเงี้ย
อืมเอาอย่างนี้
ให้แบบว่า keep up และแบบคงให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้อะ
คิดว่าต้องแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ คือถ้า
อืม
อืม
เราเป็นคนที่มีไลฟ์สไตล์ที่มันแบบเดินทางเยอะเจอกับมลภาวะอะไรอย่างเงี้ยเยอะ
อืม อืม ค่ะ
เราก็อาจจะต้องดูแลที่ที่ต้นเหตุแล้วก็เลือกผลิตภัณฑ์ที่ที่ดีแล้วก็เหมาะกับตัวเอง
อืม อืม
อืม
อย่าง
คิมแต่จะบอกว่าคิมต้อง spoil เคล็ดลับมานะเพราะว่าพี่คริสพี่พลอยเนี่ยตามหาเคล็ดลับตลอดเวลาผิวคิมอะเอาจริงๆดูอ่อนกว่าวัยกว่าคนรุ่นเดียวกันนะ
ว้าย
เฮ้ย
อันนี้ออกรายการได้ไหมอะออกรายการได้ไหม บอกแล้วค่ะ
จริงๆไม่มีอะไรมากเลยค่ะพี่คริสก็คือใช้
เออ
Eucerin Epicelline Serum อะค่ะซึ่งจริงๆคือแบบมันเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุด
ค่ะ
เออ
ของ anti aging เลยก็ว่าได้ค่ะก็คือช่วยทำให้ผิวเนี่ยอ่อนเยาว์อ่อนเยาว์กว่าวัยคือใช้แค่สี่สัปดาห์ก็คือผิวอ่อนเยาว์ไปถึงห้าปีก็คือมัน
ค่ะ เห็นผล
ว้าย
มันลดได้ถึงห้าปีเลยอะค่ะ
เธอยี่สิบแปดวันเธอลดไปห้าปีหรอ
ใช่ค่ะ
พี่คริสเอางี้นะเริ่มใช้วันนี้เลย
เริ่มใช้วันนี้เลย
ปลายปีคือหน้าอายุสิบแปดแล้วพลอยอะ
เริ่ม เริ่มใช้แล้วมันเป็นอะไรคะมันเป็นเซรั่มมันเป็นครีมมันเป็นอะไรอะคะคิม
มันเป็นเซรั่มอะค่ะ
นี่เมื่อกี้ก่อนแต่งหน้าทาไหมอะมีไหมมีขวดไหมขอดูหน่อยดิ
อ่ะ ไม่ทันแล้วพี่คริสวันเนี้ยไม่ทัน
ไม่อยากดูอยากเห็น
เฮ้ยแต่ว่าคือมันดีตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยจริงๆค่ะ
เหรอ
อ่านี่ไง
ก็คือพอลูกค้าเอามาให้เราแบบลองใช่ไหมเราก็กลัวเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยแบบว่าชื่อแบบ
อืม แพ้ไหมนะมันจะดีไหมวะ
Epicelline Serum
อืมคืออะไรอะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
มันคืออะไรอะมันแบบแบบเราไม่เคยได้ยินคำนี้มาก่อนในชีวิตเลยอะค่ะ
เออ เออ เออจริง
แต่รู้สึกว่าริ้วรอยก็คือดูตื้นขึ้น
อืม
ๆอืมค่ะ
จริงๆอะค่ะ รู้สึกว่าผิวคือนุ่มแล้วก็รู้สึกว่าผิวแข็งแรงกว่าเมื่อก่อน
ไม่แต่แต่ผิวเขาอะคือมันดูแบบเรียบไปหมดเลยนะดูอ่อนกว่าวัยเนอะ
พี่คริสเอางี้นะเลิศมาก
เลิศมาก
แก๊งฝรั่งต้องชอบ
อืม
เออ
ให้เข้าใจง่ายๆนะคะก็คือเหมือนเปิดสวิตช์ความอ่อนเยาว์ให้ผิว
อืม
อืม
เอาจริงนะ Eucerin Epicerin Serum เนี่ยมันทำได้ขนาดนั้นจริงเหรอ
ทำได้จริงๆอะค่ะเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะอะไรรู้ไหมคะค่ะว่า
ทำได้จริงเปิดผมทำได้
Eucerin เนี่ยเป็นแบรนด์เวชสำอางชั้นนำระดับโลกเลยค่ะ
อืม
แล้วที่คิมมั่นใจเลยค่ะก็คือเขาเป็นนวัตกรรมจากเยอรมันนะคะก็คือเป็น
อุ๊
Product จากเยอรมัน
คือเขาค้นคว้า
คิมเป็นลูกครึ่งเยอรมัน
อ๋อ อ๋อ
คิมก็เลย
เข้าใจแล้ว
มั่นใจ
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
แล้ว เราเข้าใจละ คือแบบก่อนจะลองอะไรมาศึกษาเราต้องศึกษานะเราจะใส่อะไรไปบนหน้า
เออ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 
ค่ะ
เราเราจะกินอะไรเข้าไปอันนี้สำหรับ
เออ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 
ใช
ทุกคนนะคะ
เออ่เออ
แล้วคนเยอรมันคือเวลาเขาทำอะไรคือเขาตั้งใจมากๆค่ะ
ก็ อืม
อ่ะใช่
แล้วก็นวัตกรรมของเขามันคือมันล้ำมากเลยอะค่ะเราก็เลยค่อนข้างที่จะมั่นใจ
อืมอืม ยิ่งเป็นเรื่องแบบพวกแบบในแลบในอะไรที่เขาศึกษาเยอรมันแบบปัวมากเนาะ
เขาที่สุด
ใช่แล้วก็จะบอกว่าที่ยุโรปอะคือขายดีมาก
ค่ะ ใช่
อ่า
คือเขาเปิดตัวก่อนก่อนเราค่ะแล้วก็จะเห็นเลยว่ามีรีวิวจากทางยุโรปเยอะมากๆใช่ค่ะ
ไหม ก่อนเรา ชาวต่างชาติเยอะมากใช่ไหมคะ
ว่ามันใช้ดีจริงๆ
เออนี่
อืม
นี่แต่ว่าจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะ คืออันเนี้ยครีมอะเขายังอยู่ในเลขสามใช่ไหมเขาสามสิบบวกเนาะเพราะฉะนั้นอะ คนที่ฟังอยู่แล้วอายุยี่สิบยังไม่สามสิบอะไม่ใช่ว่าเธอใช้ไม่ได้นะสำหรับคริสนะคริสคริสบอก
อืม
อืม
มากับ
อืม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 
กับความรู้สึกของคริสละกัน คือพวกน้องอะโชคดีที่สามารถเริ่มดูแลตัวเองได้ตั้งแต่วันนี้ น้องไม่ต้องรอให้มันพังแล้วค่อยมาแก้ไข
เพราะ
เออใช
มัน
ว่ามันช่วยไม่ไ
่
ใช่ตอนนั้นอาจจะช่วยไม่ได้แล้ว
ด้ เออ
คือเรารักษา maintain สิ่งที่เรามีนะตอนนี้ให้ดีที่สุด แต่สำหรับใครที่ สามสิบ แล้ว สี่สิบ แล้ว ไม่มีอะไรสาย คุณเริ่มวันนี้ดีกว่าไม่เริ่มอันนี้
อันนี้คือสิ่งที่เรียนรู้มาด้วยจริงๆแล้วเขาบอกว่าถ้าเกิดเราถ้าเกิดเราเริ่มเด็กตอนผิวเรากำลังน่ารักอะผิวกำลังดีอยู่อะแล้วเรา <laughs> พี่คริสมุมมับเลยเหรอ
อืม ไม่ ที่เรากำลังเด็กแล้วมองหน้าฉันฉันก็แบบช็อก
อันนึกออกป่ะพี่คริสคือถ้าถ้าสมมติว่าเราเริ่มตอนที่ผิวเรากำลังอ่อนวัยแล้วแบบสวยงามอะช่วย protect ตรงส่วนนั้นอะไว้อยู่ได้นานที่สุดอะยืดอายุของเขาอะ
เข้าใจทั้งหมด
เออ
เข้าใจทั้งหมด
โอเค
ถ้าไม่ดีจริงคือเขาไม่ทำออกมาขายแน่นอนค่ะ
อืม
ใช่ยูซารินเขาปัวอยู่แล้วไงอ่ะโอเคคิมก่อนที่เราจะไปทำงานกันต่อนะคะอยากให้ช่วยป้ายยาหน่อยว่า
เห็นไหมล่ะ
Eucerin Epicelline Serum เนี่ยตกลงแล้วมันดียังไงมันช่วยแก้ไขปัญหายังไงให้กับพวกเราทั้งหมดคะ
อืม นั่นน่ะสิ
ง่ายๆเลยค่ะ คือช่วยจัดการ
ค่ะ
สิบ สัญญาณแห่งวัยให้ดูแบบอ่อนเยาว์ขึ้นค่ะ
อืมวิสิบสัญญาณแห่งวัยเยอะเหมือนกันนะเธอ
สิบ สัญญาณจริงๆค่ะ อย่างริ้วรอยอะไรความ
เออ
ลองลึกจุดด่างดำ
แห้ง
มันเยอะ
อะไรทั้งหมดทั้ง
มันเยอะ
อยู่นะพี่
สิ้น
นะ
คริสสิบสัญญาณเยอะอยู่นะ
ใช่ เธอเอาจริงๆปะบนโลกใบเนี้ยตามอายุเราอะสิบสัญญาณแห่งวัยมาปกติแต่เดี๋ยวนี้มันจะมาเร็วกว่านั้นอีกเพราะว่าอะไรคะ pollution เอยอะไรเอยการกินอะไร
โทรศัพท์อะไร
โอ
ไฟเอยอะ
อย่างเงี้ย
้
ไรเอยต้องรีบ
เนาะ
ต่างๆอืม
เริ่มดูแลตัวเองนะคะ
อืม
ใช่แล้วค่ะ
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เดี๋ยวเราเข้าไปดูในงานกันดีกว่า
อ่ะ
อ่าโอเค
ลืมไปว่ามีงาน
ได้เลย ใช่อุ้ยแต่อยากอยากรู้เรื่องแฮร์รี่ต่ออะแฮร์รี่
ไปดูในงานก่อนแฮร์รี่เดี๋ยวค่อยว่ากัน
พี่คะได้เวลาแล้วค่ะ ได้เวลาแล้วค่ะ
เห็นไหมล่ะ
เห็นแล้วค่ะแยกย้ายค่ะ
อ้าว โอเคค่ะ
เดี๋ยวเจอกันในงาน
เข้าอีเวนต์ได้แล้วทุกคน
ช่วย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 
ทาทาลิปสติกทาลิปสติกค่ะ
ทุกคนค่ะทุกคน
เดี๋ยวนะอ่ะเดี๋ยวเจอกันในงานค่ะ
เติมปากก่อน
น้องเจอกันข้างในนะโอเคค่ะสวัสดีทุกๆคนที่อยู่ที่นี่ในวันนี้นะคะ
ค่ะ
ว่าเมื่อกี้เราเดินจากเอ่อรถเปิดมาก็คือแฟนคลับกรี๊ดแต่ไม่ได้กรี๊ดเรากรี๊ดคนอื่น
เราก็จะมีไมค์
แต่ไม่เป็นไรค่ะเมื่อกี้ก็เดินผ่านแล้วถือว่าขึ้นจอแล้วผิวเราสวยเราโอเคมากวันนี้ก็ในงานก็จะเป็นแบบนี้คนเยอะมากมายพี่คริสก็คือเมาส์ค่ะเมาส์ไปเถอะ
Epigenetics เนี่ยมันคือศาสตร์คือการศึกษาว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงในการแสดงออกของยีนครับเพราะการที่เซลล์ของเราเนี่ยในทุกอวัยวะจะทำงานได้ดีเนี่ยมันจะต้องมีตัวควบคุมกำกับ นั่นก็คือยีนนั่นเอง
จริงๆ Eucerin ทำการศึกษาศาสตร์ Epigenetics มานานมาก เพราะเป็นการศึกษาปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อการทำงานของเซลล์ผิว เช่น ไลฟ์สไตล์ การใช้ชีวิตประจำวัน การกิน การนอน อายุที่เพิ่มขึ้น ความเครียด ซึ่งถ้าหากดูแลตัวเองไม่ดีเนี่ย ก็จะส่งผลให้ร่างกายไปปิดสวิตช์เซลล์ผิวอ่อนเยาว์ทำให้เราเกิดความร่วงโรยทำให้ผิวแก่ไว ดูแก่กว่าอายุจริงไม่ได้นะคะสาวๆ
Eucerin ใช้เวลากว่า สิบห้า ปีในการค้นคว้าจนได้จดสิทธิบัตร Age Clock Technology ระบบ เอ ไอ ที่ใช้คำนวณอายุผิว หลังจากนั้น Eucerin จึงได้นำสารมาทดลองมากกว่า ห้าหมื่น สารจนมาเจอ Epicelline สารทรงพลังที่สามารถเข้าไปฟื้นฟูเปิดสวิตช์เซลล์ผิวอ่อนเยาว์ให้กลับมาทำงานอีกครั้ง จึงเกิดมาเป็นเซรั่มเพื่อผิวอ่อนเยาว์ขวดนี้ได้
ตอนนี้นะคะเป็นช่วงของดีเจแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปสนุกกันนะคะแต่ว่าสำหรับใครที่ดูอยู่และอยากมีสุขภาพผิวที่
ตื่นเต้นให้กับพวกเรานะฮะ ยาวนานไปถึงสองทุ่มเลยในค่ำคืนนี้ครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมขึ้นมาเต้นกันไปได้เลยเรียกว่าพื้นที่ของตรงนี้นะครับเป็นของพวก
ดูอ่อนเยาว์ อย่าลืมนะคะ Eucerin Epicelline Serum ค่ะเซรั่มที่ช่วยเปิดสวิตช์เซลล์ผิวอ่อนเยาว์ให้กลับมาทำงานอีกครั้งวันนี้
เราสวัสดีทุกท่านที่อยู่ด้านข้างนะฮะ ขอบคุณที่มาเชียร์นะฮะ
bye bye แล้วนะ เดี๋ยวไปสนุกกัน
ใช่แล้วค่ะ
มาเชียร์ผมแล้วครับวันนี้โอ้ขอบคุณมากเลยมากันเยอะมากเลย
แถมนะคะแถมนะคะ จัดการนะคะสิบสัญญาณแห่งวัยนะคะ
ครับผมน่ารักมาก
ให้ผิวดูอ่อนเยาว์ห้า
น่ารักจริงๆครับขอบคุณน้องๆแฟนคลับด้วยนะครับ
ปีในสี่สัปดาห์ด้วยนะคะ
เธอเยอะมาก
ที่ได้มาอยู่กับเราตรงนี้นะครับใจกลางกรุงเทพมหานครนะฮะ
เยอะมากตั้งแต่เริ่มวันนี้คือปลายปีพลอยสิบแปดแล้วนะพี่คริส
พลอย
ในเย็นวันศุกร์นะฮะขอให้ทุกท่าน
เริ่มก่อนค่ะเริ่มก่อนโอเค
สนุกกับกิจกรรมต่อบนเวทีของเรานะครับผม
ไปเต้นแล้วนะบ๊ายบาย เออนอกเรื่องอันนี้นอกเรื่องนะคะนอกเรื่องแต่ว่าเอา
นอกเรื่อง อันนี้นอกนะ เขาไป search มาเขาบอกว่าการตีเทนนิสหรือเล่นกีฬาที่มีไม้อะต่างๆอะ
ทำไมเป็นไง
lifespan อยู่ได้ยาวกว่า
ใช่ใช่
บ้าจริงเหรอ
somehow
เขามี research ออกมาเลยอะค่ะ
เห็นไหมล่ะอ่านอันเดียวกัน
ว่าแบบ racket sport
Anything with holding rackets
yes
ใช
เหรอ่ อ่ะแล้วถ้าเกิดว่าเป็นสมมติแบบพี่ชอบเล่นแบบเวกอย่างเงี้ย
racket sport racket sport
racket
เข้าใจความช็อตมันปะคือแม่งช็อตฉันตลอด